บริษัทไม่มีรายได้ต้องเสียภาษีไหม แม้ขาดทุนก็ยังต้องยื่นภาษีบางประเภท ภาษีที่ยังต้องยื่น หนึ่ง ภาษีเงินได้นิติบุคคล หรือภงดห้าสิบ ถ้าขาดทุนไม่ต้องจ่ายภาษี แต่ต้องยื่น สอง ภงดห้าสิบเอ็ด ยื่นกลางปี ถ้าคาดการขาดทุนสามารถยื่นเป็นศูนย์ได้ แต่ต้องยื่นทุกปี สาม แวต ภพสามสิบ ถ้าจดแวตต้องยื่นทุกเดือน สี่ ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภงดสาม ภงดห้าสิบสาม ถ้ามีการจ่ายค่าเช่า ค่าจ้าง ต้องหักและนำส่ง ห้า ค่าธรรมเนียม ดี บี ดี ทุกบริษัทต้องยื่นงบการเงิน ไม่ยื่นถูกปรับ หกพัน บาท และถูกระงับทะเบียนบริษัท หากเลิกกิจการควรจดเลิกให้ถูกต้อง ใครมีคำถาม คอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ